ไม่ทำอย่าขวาง วีระลุยเองให้มันจบๆไป นายวีระสมควรคิดนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เคยถูกกัมพูชาคุมขังไว้นานหลายปี ออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีกัมพูชาไม่จัดทำแผนอพยพว่า ถ้าเกิดว่ารัฐบาลและกองทัพไม่ทำเดี๋ยววีระจะไปทำเอง แล้วห้ามมาขัดขวางนะ บอกไว้ก่อน เวลาที่เป็นหน้าที่ของพวกคุณ พวกคุณไม่ทำอ้างนู่นอ้างนี่ แต่เวลาที่ประชาชนจะไปทำอย่ามาขวางก็แล้วกัน เพราะว่าประชาชนก็มีหน้าที่เหมือนกัน ทั้งรัฐบาลและกองทัพโยนกันไปโยนกันมา ไม่เอาจริงเอาจัง ถ้าถามว่าผมรู้สึกยังไง หลังจากที่ผมได้ต่อสู้เรื่องนี้มาอย่างยาวนานกว่า 20 กว่าปี เพราะผมเข้าไปตรวจสอบตั้งแต่ปี 2544 บอกได้เลยว่ามันคือผลประโยชน์ มันมีเรื่องผลประโยชน์ที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว มีมานานแล้ว ส่งส่วยกันตั้งแต่ระดับจังหวัด ระดับกองทัพ แล้วยังมีข่าวว่ามีนักการเมืองระดับท้องถิ่น และระดับชาติเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เพราะผลประโยชน์มันมหาศาล นายวีระยังกล่าวด้วยว่า ผมจะไปดำเนินคดีกับนายกอนุทิน และผู้บัญชาการกองทัพบก จะดำเนินคดีทั้งหมด ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ อธิบดีกรมป่าไม้ด้วย เพราะพูดออกมาเองว่าจะเคลียร์ แล้วผมก็จะพาประชาชนไทยที่เขาเตรียมพร้อม ที่เขาเรียกร้องวีระอยู่ทุกวัน ให้ออกมานำ เพราะพวกเขาอยู่ทุกจังหวัดรออยู่ ผมจะพาพี่น้องคนไทยที่ทนรอการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลไม่ไหว เราจะไปเอง จะไปรื้อเองครับ คอยฟังแล้วกัน ผมจะนัดเมื่อไหร่